สวัสดีค่ะจากช่องป้าบัว ชาแนลนะคะตอนนี้ก็ ฝนตกหนักนะคะที่พัทยาใต้จอมเทียนตกตั้งแต่ เช้าแล้วนะคะยังไม่หยุดเลยวันนี้น่าจะตกทั้งวันนะคะ อ๋อโอเค ฝรั่งชอบ ฝนนะ การก่อสร้างก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่มีหยุดเลยนะคะทำงาน ตากฝนนะคะ การก่อสร้างก็ทำตลอดนะคะ ฝนตกอีกแล้วทั้งวันเลยวันนี้นะคะ พัทยาใต้จอมเทียน จะตกไปถึงไหนฝนเอ้ย ตกทั้งวันเลยวันนี้ ถ้า จะตกทั้งวันนะคะวันนี้ไม่มีจะหยุดเลย หยุดปุ๊บนิดนึงก็ตกมาอีกนะคะวันนี้น่าจะทั้งวันนะคะ ก็รายงานสดจากช่องป้าบัว ชาแนลนะคะ ฝนตกหนักนะคะช่วงนี้จากพัทยาใต้จอมเทียนนะคะ ฝนตกนะคะฝนตกมากเลย แต่ก็ มีการ งานอยู่เนาะ ใครโทรมาไม่ยังไม่ได้รับนะคะช่วงนี้เพราะว่า อยู่ในการอยู่นะคะขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจ นะ แม่ โค ฝนอยู่นะ มาดูแม่ทำงาน ดูท่าแล้วน่าจะตกทั้งวันนะคะวันนี้ เพราะตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายสองแล้วยังไม่หยุดเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใครเดินทางผ่านมาทางนี้ก็ใช้ถนนอย่างระมัดระวังด้วยนะคะถนนอาจจะลื่นอย่าขับเร็วนะคะด้วยความปลอดภัยนะ ด้วยความห่วงใยจากป้าบัว ชาแนลนะคะการเดินทางก็ค่อนข้าง เอ่อ ลำบากหน่อยนะช่วงนี้เพราะว่า ถนนเขตนี้ก็อยู่ในการก่อสร้างนะคะ การขับขี่รถก็อาจจะมีติดขัดบ้างนะคะการสัญจรก็อาจจะไม่สะดวกนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาตรงถนนสายสองนะคะพัทยาใต้จอมเทียนหลังซอยสิบเอ็ดนะคะ ก่อนถึงสี่แยกวัดบุญนะคะก็มีการก่อสร้างอยู่ตอนนี้นะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ขับขี่รถอย่างระมัดระวังด้วยนะคะถนนก็ลื่นนะคะช่วงนี้ฝนตกอยู่เนาะ ยังไงก็ เอ่ออย่าขับเร็วนะคะขับช้าๆ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะถนนดูนะคะ อาจจะลื่นได้นะ ตกอย่างนี้ถนนลื่นนะคะ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยฝนเนี่ยตกทั้งวันนะคะ ตกทั้งวันเลยแต่การก่อสร้างก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้หยุดเลยนะคะทำงานต่อนะคะ ถือว่าทุ่มเทนะคะกับงานมากๆเลยนะคะก็ขอเชิญเชิญนะคะเจ้าหน้าที่กรมทางทุกท่านด้วยนะคะที่ทำงานอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะก็ขอให้สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุก ทุกสายงานนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทุกท่านด้วยนะคะก็หลายๆท่านก็คงจะทำงานอยู่แล้วก็หลายๆพื้นที่ก็อาจจะมีหิมะหรือว่า น้ำแข็งละลายนะคะช่วงนี้ก็ ระมัดระวังด้วยเนาะนะคะก็ด้วยความเป็นห่วงนะคะจากป้าบัว ชาแนลขอเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านด้วยนะคะ อากาศเย็นทั้งวันนะคะวันนี้น่านอนมากเลยแต่ไม่ได้มีเวลานอนนะคะต้องทำงาน ป้าบัวก็ทำงานนะคะไม่ได้ มีเวลาหยุดพักเลย มีการทำงานนะคะเขตกรมทาง ฝนตกก็ทำงานนะคะทุ่มเทอย่างมากเลยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ เจ้าหน้าที่กรมทางทุกท่านด้วยเนาะนะคะที่ ให้ความทุ่มเทแก่งานนะคะขอชมเชยมากๆเลยนะคะ ก็ฝนตกก็ไม่ได้หยุดนะคะทำหน้าที่ จน เต็มความสามารถเลยเนาะนะคะ ตอนนี้รถก็สัญจร เคลื่อนไหวเรื่อยๆนะคะก็ มีรถติดบ้างนะคะเพราะว่า ถนนค่อนข้างแคบนะคะแล้วก็ ใช้เส้นทางนี้ส่วนมากนะคะรถก็เลยติดนะ มอเตอร์ไซค์ก็อย่าขับเร็วนะคะขับช้าๆใครที่ผ่านมาทางนี้นะคะก็ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าอยู่ในเขตการก่อสร้างเด้อ อย่าใจร้อนนะคะใจเย็นๆขับรถ เพราะว่าบางท่านก็มีนะคะที่ใจร้อน ใจร้อนไม่ดีนะคะอาจพลาดพลั้งได้อันตรายนะ ขอให้ขับขี่รถปลอดภัยกันทุกคนนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่ส่งกันเข้ามา หลายวันแล้วที่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะก็กราบขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกทุกท่านด้วยนะคะ ก็ทำงานนะคะช่วงนี้ก็เลยค่อนข้าง เอ่อไม่ได้ทำงานเต็มที่นะคะ นอนดึกทุกวันเลยนะคะเนาะลุกมาไลฟ์ก็แทบจะไม่ไหวนะคะลืมตาแทบไม่ขึ้นแต่ ก็จะพยายามนะคะเนาะตอนนี้ก็ยอดตกเยอะเลยนะคะขอขอ กำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กดติดตามให้กำลังใจป้าบัวโดยตลอดนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ ติดตามมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ให้กำลังใจป้านะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะที่ เข้ามาเป็นกำลังใจป้าบัวด้วยนะคะขอบคุณทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะวันนี้ก็ ขออนุญาตนะคะลงไลฟ์ไว้เพียงเท่าเอ่อขออนุญาตนะคะจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ จากช่องป้าบัว ชาแนลนะคะฝากติดตามด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย